แล้วตอนนี้ได้เต็มตัวแล้วเป็นไงบ้างคะ
ครับผม ก็ตื่นเต้นครับก็นี่เป็นเรื่องแรกด้วยที่มาทำกับพี่ชอตแล้วก็คือหมายถึงว่าเป็นเรื่องแรกที่เรารับงานหลังจากเป็นนักแสดงอิสระก็ตื่นเต้นครับ
เออจริงๆห่างหายจากการทำงานไปนานไหมคะ
ไม่
อืม
ยังทำงานอยู่เรื่อยๆก็ติดโควิดเหมือนกับนักแสดงทุกคนแหละครับ
อืมอืมอืมพอได้ออกมาแล้วแบบ feel การทำงานมันเหมือนเดิมหรือมันต่างจากเดิมไหมกับการไม่มีสังกัด
ก็จริงๆต้องบอกว่าเนื่องจากนี้เป็นงานแรกเนาะมันก็คือเป็นการเรียนรู้ของผมว่ามันจะต่างหรือว่ามันมีอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เรียกว่าเป็นโลกใหม่ดีกว่า
อืม เออ
จริงๆมันตัดสินใจนานเพราะในช่วงที่ผ่านมามันช่วงโควิดด้วยมันจะต้องมีปัจจัยหลายอย่าง
นานนานครับจริงๆตัดสินใจมาสักพักใหญ่แล้วครับแล้วก็ประกอบกับตอน ของช่องสามมันหมดสัญญาพอดีก็เลยขอเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ว่าเราจะขอลองแบบไม่ต่อสัญญาเพื่อที่จะรับงานได้มากขึ้นเพื่อที่จะเรียนรู้ว่าแบบ ข้างนอกเขาทำงานกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมจริงอย่าง
แต่เห็นว่าก่อนหน้านี้เรามีท้อใจว่าอยากจะออกจากวงการไม่อยากจะทำแล้ววงการบันเทิง
อ๋อที่ให้สัมภาษณ์ไปอันนั้นหลายปีแล้วครับอันนั้นหลายปีแล้วเห็นพาดหัวข่าวอาจจะมีสัมภาษณ์เมื่อวันก่อนเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอันนั้นเป็นเรื่องหลายปีแล้วครับก็อันนั้นไม่เกี่ยวและไม่ได้อยากออกแล้วครับตอนนี้อยากอยู่
อ่ะแสดง แสดงว่า moment นั้นมันไม่มีแล้ว
<laughs> มันแค่เป็น moment ที่แบบว่า moment down ๆของเราอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบfail อะไรอย่างเงี้ยครับ
และอะไรที่มันทำให้เรากลับมาฮึดกันอีกครั้งหนึ่งว่าเรา
ก็ผู้ใหญ่เนี่ยแหละครับให้โอกาสดึงเรากลับมาทำงานแล้วเราพอกลับมาทำงานที่นี่เรารู้สึกว่าเราก็มีผู้ใหญ่เมตตาแล้วเราก็ทำได้มีผู้ใหญ่ให้โอกาสเงี้ยก็ทำต่อแล้วก็เริ่มรู้สึกว่ามันโอเคขึ้นแล้วโอเคขึ้นมากๆเลยอะไรเงี้ย
อืม อืมอย่างตอนตัดสินใจไม่ต่อสัญญาแบบเนี้ยมันมีความคิดว่าแบบเฮ้ยแบบเราออกมาเราจะ งานน้อยลง
เคว้งไหม
ก็จริงๆต้องบอกว่าช่อง3เนี่ยเป็นเหมือนบ้านเป็นเหมือน
หรืออะไรเงี้ยหรือเปล่า
safe zone ของผมเลยคือรู้สึกว่าแบบเราก็เกรงใจผู้ใหญ่แล้วก็ให้ความเคารพเขาแล้วก็ตรงนั้นนะคือมันเป็น
อืม
safe zone ของเราจริงๆเราออกมาแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหนต่อหรือมั่นคงหรือเปล่าแต่ว่าเราก็อยากลองท้าทายตัวเองดูว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอะไรไปมากมากน้อยแค่ไหนอะครับ
อืมอืมจริงการรับงานเองมันต้องแบบยังมีผู้จัดการส่วนตัวไหมคะ
มีผู้จัดการครับ
อืมอืม
ก็มีผู้จัดการช่วยดูสแกนงานให้ครับ
อืมอืมอย่างนี้นอกจากงานละครเองเรื่องอื่นๆตอนนี้ มีคนมาจีบจีบยังคะ
เรื่องอื่นๆหมายถึงพวกงานพิธีกรอะไร <laughs> ยังก่อนครับอันเนี้ยก็ทำงานด้านการแสดงไปก่อนครับ
อ่า เออ
สิ่งที่เราคาดหวังจากการเป็นนักแสดงอิสระค่ะรู้ไหมแบบว่าได้เรียนรู้อะไรยังไงบ้างกับการหรือว่าเปลี่ยน
ก็
ทีมงานเนี้ย
หลักๆก็จะเป็นเรื่องของประสบการณ์ที่ได้แบบเจอกองใหม่ๆเจอนักแสดงหน้าใหม่ๆเจอบรรยากาศการทำงานใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับหลักๆเลยเพราะว่าจะได้เรียนรู้ว่าแบบเราพัฒนาตัวเองไปได้แค่ไหนอะไรเงี้ย
เห็นว่า
มันยากไหมกับการที่เรามาเป็นนักแสดงอิสระในช่วงโควิดอย่างนี้แล้วมันตัดโอกาสการทำงานของเราไปหลายอย่าง
เอ ผมว่า ก็จริงๆมันเป็นทั้งมีทั้งดีและไม่ดีคือตอนช่วงโควิดเนี่ยเราก็ได้ทบทวนตัวเองมากขึ้นว่าเราพร้อมแค่ไหนที่จะออกมาเป็นอิสระอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เห็นว่าพี่หนิงสนใจเราด้วย
อ่ะ
อะไรนะครับ
พี่หนิง
พี่หนิง
โอเคแบบ
อ๋อพี่หนิง
ไปออกรายการปุ๊บพี่หนิงโทร
ก็ไปออกรายการก็พี่หนิงก็ทักว่าหน้าตาเราเนี่ยพี่ชอบสไตล์นี้อะไรอย่างเงี้ยเหมาะไปเล่นอะไรอย่างงี้
จีบยังฮะจีบให้ไปเล่นละคร
เออได้ไหมคะ
<laughs> ก็
ด้วย
พร้อมไหม
คุยกันเดี๋ยวต้องรอบอกผู้จัดการเลยครับ
เออ แต่ก็พร้อมรับงานเนาะ
พร้อมรับงานเสมอครับยินดีครับ
เนื้อหอมไหมคะพอเป็นนักแสดงอิสระ
ก็รู้สึกว่ามีคนติดต่อมาเยอะครับก็ดีใจที่มีคนเมตตาเยอะครับ
ไป อ่าความรักค่ะ
ครับ ความรักเหรอครับผม
กับอุ้มเป็นไงคะ
เราได้มีปรึกษาเขาไหมเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นนางเอกช่องแล้วเรา
กับอุ้มครับ นี่คือตอนนี้ทุกคนเข้าใจว่าแบบว่าความสัมพันธ์กับน้องเนี่ยคือไอ้นี่เป็นถึงขั้นเป็นแฟนหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆต้องบอกว่าคือเป็นน้องที่สนิทกันครับผมอย่าเพิ่งคนเข้าใจจิ้นกันมากอะไรเงี้ยแล้วผมก็สนิทกันมากแล้วก็ล่าสุดก็คือร่วมงานกับน้องในเรื่องภูตแม่น้ำโขงด้วย
อ่า
อะไรอย่างนี้ครับ
แต่ไม่ได้เป็นแฟนกัน
อ้าวแต่พี่เข้าใจมันมาตอบว่าเราเป็นแฟนกันนะ
เออ
พี่เข้าใจอย่างนั้นจริงๆนะ
เข้าใจอย่างนั้นจริงๆจริงๆไม่ใช่ครับใจเย็นๆเนาะ <laughs> ยังไม่ผมยังบอกได้ว่าผมยัง
โสด
โสดแต่ว่าไม่เต็มปากเต็มคำแล้วกันก็มีคนคุยอยู่
ตรงไหนมันไม่เต็มบ้าง
ก็คืออุ้มไหม
ตรงคำไหนมันไม่เต็ม
<laughs> คือเราเป็นคนเลือกเยอะแล้วเราต้องการมั่นใจในเรื่องของความรักเรื่องของอะไรอย่างนี้มากๆครับ
เออ แสดงว่าที่ผ่านมาทุกคนเข้าใจผิดว่าเราเป็นแฟนกัน
ยังไม่อยากให้เข้าใจอะไรแบบนั้นนะแล้วก็ยังคือหมายถึงว่าเรื่องคู่จิ้นเนี่ยคือเข้าใจว่าแฟนคลับเชียร์มากๆ
อืมเข้าใจผิดแฟน
เออ
แต่ก็อยากให้เชียร์คู่จิ้นคู่อื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำงานร่วมงานกับนักแสดงอื่นๆด้วยอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วพอคนเข้าใจผิดว่าเป็นแฟนกันเราคุยกันไหมหรือว่ายังไง
ก็คุยกันได้คุยกับน้องไปกองก็เจอกันตลอดก็คือจริงๆน้องก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีคนจับจิ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออแล้วคนที่เราคุยคนนั้นน่ะที่ไม่เต็มปากใช่อุ้มไหมคะ
เออแล้วคนที่เราคุยอะคะ
ไม่ใช่ครับ
อ่า
แล้วเขาเข้าใจไหมแล้วเขาเข้าใจไหมอย่างนั้นอะถ้าเรามี
โอเคจบแล้วอ่า
ฮะ
ข่าวกับอุ้มอย่างเงี้ยเขาตัวเขาเองอะคนที่เรา
หมาย
มันต้อง
คุย
ถึงว่า
คนที่เราคุย
ไปเคลียร์เขาไหมว่า
คือก็รู้อยู่แล้วว่านี่เป็นงานครับ
อืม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 ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะเนาะ
ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ
เออ
นอกวงการล่ะครับ
เข้าใจผิด
ไม่บอกได้ไหมเรื่องนี้
เอออ่ะ
แสดงว่ากับอุ้มก็ไม่ใช่แฟนนะ
<laughs> คือกับน้องเนี่ยคือต้องบอกว่าคือเราสนิทกันมากเนาะยังไม่อยากให้เข้าใจผิดไปถึงขั้นนั้น
เออ
แค่จิ้นแต่ไม่จริง
ทำงานกันได้เออจิ้นจิ้นได้เลย
ทำงานกันได้
happy อ่าโอเค <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ